สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของรัฐบาลไทยนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะครับส่วนแนวทางนะครับของรัฐบาลไทยนะครับ ของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับก็มาเข้าอยู่ที่ ตัวรองนะครับวิ่ง 7 รูด 7 นะครับก็มาเข้าเจาะตรงๆอยู่ที่ 72 นะครับ ผลก็คือ 272 กับ 09 นะครับส่วนแนวทางนะครับ ของงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นี้นะครับแอดก็จะให้เลขเด่นนะครับ เด่นอยู่ที่ 4 นะครับ ตัวรองก็คือ 3 นะครับเด่น 4 รอง 3 ตัวเจาะจับคู่นะครับ 40 41 42 43 45 30 31 32 35 ก็ 37 นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ เลข3ตัวก็จะมีอยู่ที่ 0 4 3 1 4 3 5 4 3แล้วก็7 4 3นะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางนะครับ แอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ